สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์ นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอสูตรดับหลักสิบบนเจ็ดสูตรนะคะ สูตรดับหลักสิบบนเจ็ดสูตรรอบที่ผ่านมาของเราเอาอยู่นะคะ ดับหลักสิบของเรายังเดินดีเอาอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะอ๋อรอบนี้มีหลุดนะคะ สูตรสอง สูตรสองเปลี่ยนหรือยังคะ เปลี่ยนหรือยัง สูตรสองโอเค โอเคนะคะ โอเคอยู่ สูตรสองเราเปลี่ยนไหม สูตรที่สองหน่วยบนบวกร้อยสิบที่สาม อ๋อเปลี่ยนแล้วนะคะ สูตรที่สองดิฉันเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่านนะ รอบที่ผ่านมาก็เปลี่ยนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรที่สองอันเก่าเป็นอย่างไรนะคะ หน่วยบนบวกร้อยสิบที่สามบวกเจ็ดอ๋อดิฉันตัดเจ็ดออกไป แล้วมาดูรอบนี้สิ หน่วยบนบวกร้อยสิบหน่วยที่ร้อยสิบที่สามดิฉันเป็นคนที่ชอบแบบว่าต้องเช็คต้องดูว่าเป็นยังไงนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ถ้าท่านใดไม่ชอบแบบนี้ หน่วยบนนะคะ ดิฉันชอบทำอะไรที่ให้มันมั่นใจอะค่ะ เป็นคนที่ต้องให้มั่นใจว่า มันเอาอยู่ไหมอันงวดต่อมานะคะ หน่วยบนร้อยสิบที่สามบวกเจ็ดหน่วยบน ร้อยสิบที่สามแล้วก็บวกเจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งในหลักสิบมีไหมอ่าไม่ไม่หลุดซ้ำเห็นไหมคะ ไม่หลุดซ้ำนะ งวดออกเก้าเก้าศูนย์นี้หลุดนะคะ เรามาเปลี่ยนจากเก้าเก้าศูนย์เป็นเก้าศูนย์เจ็ด ไม่หลุดซ้ำนะคะ คือจะได้เลขหนึ่งเนาะถ้าเป็นสูตรเดิมจะได้เลขหนึ่งในหลักสิบ นะคะ แต่ คือ ไม่มีนะคะ ไม่มีหนึ่ง หลักสิบคือเลขเก้า อ่ามาดูต่อ หน่วยบนคือศูนย์ อ๋อ ออกศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็รอบนี้ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบบวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ ดับสี่ในหลักสิบ ดับสี่ในหลักสิบออกเจ็ดห้าเจ็ดอ่าไม่มีนะคะ ไม่หลุดซ้ำ รอบนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอดูกัน สูตรนั้นนะคะ เก้าสิบเป็นสิบห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้าดับเก้า รอบนี้จะได้ดับเก้านะคะ สูตรที่ดิฉันตัดออกไปนะคะ ตัดเจ็ดออกไป รอบนี้จะเป็นดับเก้านะคะ หน่วยบนเก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้านะคะ ดับเพิ่มนะ อ่าดิฉันจะขอเขียนไว้ตรงนี้ก่อน เพิ่มก็คือดับเก้าหลักสิบ โอเคเราจะมาลุยกันดูสำหรับรอบนี้ สูตรนี้นะคะ เรามาทำดับหลักสิบบนเจ็ดสูตรกันฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube และเพจใน Facebook ของเราก่อน คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกท่านนะ มาเรามาลุยกันดู สำหรับชุดดับสิบบนเจ็ดสูตร สิบล่างบวกหน่วยที่สี่บวกห้า โอ้ขับรถขับลากันรุนแรง พอเกิดอุบัติเหตุมานะคะ ก็มันมาโทษโน่นโทษนี่ บ้านดิฉันติดถนนนะคะพอเราดี ขับรถเร็วกันมาก ในหมู่บ้านเนาะแทนที่จะกลัวความอันตราย เฮ้ยมนุษย์ สิบล่างนะคะ บวกหน่วยที่สี่ บวกห้า หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดดับเจ็ด อันนี้ดิฉันทำย้อนหลังให้ดูสองงวดนะทุกท่านนะ ดูสองงวดนะ งวดที่สามคือรอบดีเดย์นะคะ อ่ะลุยต่อค่ะ หน่วยบนบวกร้อยสิบที่สาม หน่วยบนคือศูนย์ ร้อยสิบที่สามคือเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดดับหนึ่งค่ะ นี่มาแล้วนะคะ อ้าวไม่ใช่ ขออภัย ขออภัยนะคะ เจ็ดสองสิบสี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ตามศูนย์นี่คือเลขสี่นะ แต่ สูตรที่ดิฉันตัดทิ้งไปคือเลขหนึ่ง อ่ะมาต่อค่ะสี่คูณแสนบวกสี่ แสนคูณสี่ ห้าสี่ยี่สิบบวกสี่ได้สี่ดับสี่ค่ะ สูตรที่สี่ค่ะแสนหมื่น ได้ศูนย์ หน่วยที่สี่ศูนย์บวกสี่เอ้ยศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกเจ็ดได้เจ็ดดับเจ็ดเอา ได้แต่เจ็ดแต่สี่สองตัวเอง ผิดแล้ว สิบก็คือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดค่ะ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดค่ะ หลักหน่วยที่สี่คือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ด เจ็ดคงที่คือเลขตัวที่จะมาบวก แล้วก็ไปบวกกับหนึ่งเป็นแปด สูตรที่ห้าค่ะ ร้อยสิบหน่วยบนคูณสาม ได้แปด แปดสามยี่สิบสี่ เฮ้ย อะไรเนี่ย ร้อยสิบหน่วยบนบวกกันได้แปด แปดสามยี่สิบสี่ ดับสี่ สี่อีกแล้วเนี่ย สิบล่าง บวกหน่วยที่สี่บวกสอง บวกสอง หนึ่งสองสามสี่ อยากจะขำ สูตรที่เจ็ดค่ะ ร้อยหน่วยที่สี่ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบดับศูนย์ ได้กี่ตัวคะเนี่ย เจ็ดสูตร แปดกับสูตรตัดออกนะคะ แต่เอามาให้ดูด้วย เจ็ด สี่ แปด สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะคะ ตัวที่ห้าก็คือเลขหนึ่งนะนาทีนี้เขาไม่ไม่หลุดนะ เขายังเขาดับแล้วนะคะ ดับเอาอยู่นะ ถ้าท่านใดคิดว่าไม่ชอบตัดทิ้งเลย ก็จะเหลือแค่เจ็ด สี่ แปด ศูนย์นะคะ ดับสี่ตัว ที่เหลือจากดับก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้นะคะ เลขหนึ่งตัวนี้นะ ถ้าใครไม่ชอบ อ่ะ ที่จริงหนึ่งดับแล้วนะ เป็นสูตรนี้ที่ดิฉันตัดออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้าค่ะ เดี๋ยวนะคะ ดิฉันลืม ถึงเวลาทานยาแล้ว ดิฉันขออนุญาตทานยาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะมียาก่อน อ่า หลังอาหารเย็นกับก่อนนอนนะคะ ก็เลยต้องรีบทานก่อน เดี๋ยวต้องไปทานก่อนนอนอีกที <coughs> อ่ะ มาค่ะ เรามาลุยกันต่อสำหรับหนึ่งธันวานะคะ สองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด สองตัวบน สามตัวบนก็คือ ศูนย์ เก้า เจ็ด นะคะ หลักสิบคือเลขเก้านะคะ ทุกท่านนะ หลักสิบคือเลขเก้า ทีนี้เรามาดูนะคะ ตัวเลขที่ดับ ดับเจ็ด ดับสี่ ดับสี่ ดับแปด ดับสี่ ดับสี่ และดับศูนย์ เอาอยู่นะคะ แล้วหนึ่งก็เอาอยู่ด้วยนะคะ ไม่มีหนึ่ง ตัวที่มาในหลักสิบก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกท่านนะ ถูกต้องค่ะ อ่ะเรามาดูกันต่อในหนึ่งธันวานะคะไปใช้สิบหกธันวา สิบล่างบวกหน่วยที่สี่นะคะหลักสิบล่าง หน่วยที่สี่ บวกห้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหกดับหกค่ะ อันดับแรกมาแล้วนะคะเลขหก อันดับที่สองนะคะหน่วยบนบวกร้อยสิบที่สามหน่วยบนคือเจ็ด ร้อยสิบที่สามนะคะแปดบวกสองเป็นสิบเป็นสิบเจ็ดดับเจ็ดค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเขียนตัวที่เราตัดออกนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนสูตรที่สามนะคะสี่คูณแสนบวกสี่ สี่สองแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองดับสองนะคะ สูตรที่สี่นะคะแสนหมื่นสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกดับหกนะคะ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะ ห้า สองเป็นเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก ดับหกซ้ำแล้วนะคะณนาทีนี้ซ้ำแล้วไปดูส่วนสูตรที่ห้าค่ะ ร้อยสิบหน่วยบนนะคะร้อยสิบหน่วยบนคูณสาม ศูนย์บวกเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก หกคูณสาม สามหกสิบแปด ดับแปดนะคะ สูตรที่หกค่ะสิบล่างบวกหน่วยที่สี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด บวกสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามดับสาม สูตรที่เจ็ดนะคะร้อยหน่วยที่สี่นะคะร้อยหน่วยที่สี่ก็คือสองนะคะ ดับสองซ้ำ อ่ะเราไปดูในส่วน ตัวที่เราตัดออกนะคะหน่วยบนบวกร้อยสิบที่สาม แปดเก้าสิบ สิบเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ดับสี่ นี่คือสูตรที่เคยตัดทิ้งนะคะ สูตรที่เราตัดทิ้งแต่เอา ดิฉันเอาไม่เอาบวกเข้ามาเพิ่มนะคะก็เลยจะมีอยู่แค่นี้ นี่ค่ะที่เขาหลุดงวดนี้ นี่ค่ะคือใช้ใช้ด้วยใช้ได้ แต่เราก็เพิ่งมาเปลี่ยนการใช้เมื่องวดนี้เองนะคะ อ่ะ ท่านใดคิดว่าตัวนี้ไม่เอาสี่ก็ตัดออกได้นะคะเดี๋ยวนี้เรามาดูนะ เลขจะมีซ้ำกันไหม หกเจ็ดสองหกซ้ำแปดสามสองซ้ำนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวนะคะ หกกับตัวนี้ นะ หกกับตัวที่เราเคยตัดสูตรออก ทีนี้เราจะมาวางนะคะ ศูนย์อ่ะไม่ใช่ ศูนย์นะคะตัวที่เหลือนะ ศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่คือตัวนี้นะ อืมใครอยากใช้ก็เอาไปใช้ ใครคิดว่าดับเอาอยู่ก็ตัด ออกได้นะคะ ศูนย์ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปด เก้านะคะ ก็จะเหลือทั้งหมดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกับตัวนี้ อ่าถ้าหกตัวก็จะเหลือศูนย์หนึ่งห้าเก้า นะคะเลขสี่ก็เอามาเสริมถ้าใครคิดว่าไม่ชอบก็ตัดทิ้งได้ คิดว่าเอาอยู่ก็ตัดทิ้งแต่ถ้าใครชอบเลขสี่สมมติว่า อยู่ดีๆคุณบอกว่าอุ้ยฉันชอบสี่นะชอบเลขสี่ฉันไม่ตัดทิ้งคุณก็ไปใช้ได้แต่ ถ้าคุณคิดว่าเอาอยู่ก็เหลือศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้าแค่นั้นเอง ไม่ยากนะคะ สิบหกธันวาหกสิบหก สาม ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ดนะคะเลขที่ออก หลักสิบคือเลขห้า เรามาดูกันนะคะ ดับหกดับเจ็ดดับสองดับหกดับแปดดับสามดับสองและดับสี่ ผลปรากฏว่าตัวเลขที่มีให้เราได้เห็นคือเลขห้าตัวนี้ มาในหลักสิบนะคะ สิบบนนะ ไปต่อค่ะ มาดูกันต่อนะคะวันที่สิบหกธันวาไปใช้สามสิบธันวานะคะขออนุญาตเน้นนิดนึง ขอให้อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ <laughs> เนาะ ขอให้อยู่กันไปจนกันจนแก่จนเฒ่า อยู่ไปอย่างนี้แหละดับสนิทดับสนิทตัวดับก็ดับตัวเกิดก็เกิดนะคะ อ่ะเรามาดูกันนะคะทุกท่านนะเรามาดูในรอบสิบหกธันวาไปใช้สามสิบธันวา สิบล่างบวกหน่วยที่สี่ แปดบวกสี่เป็นสิบสองนะสองบวกห้าเป็นเจ็ดดับเจ็ดแล้วอันดับแรก หลักสิบดับเจ็ดแต่หลักร้อยหลักหน่วยไปได้นะร้อยหน่วยไปได้แต่หลักสิบดับ แล้วนะคะ สูตรที่สองหน่วยบนบวกร้อยสิบที่สาม เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้าไปบวกเจ็ดเป็นสิบสองดับสอง ส่วนสูตรที่สามนะคะสี่คูณแสน สี่ สาม สิบสอง สองบวกสี่เป็นหกดับหก สูตรที่สี่แสนหมื่นสามแปดห้าเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้าดับเก้า โอ้โห สูตรที่ห้าค่ะร้อยสิบหน่วยบนคูณสาม เจ็ดสองสิบสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า คูณสาม เก้าสามยี่สิบเจ็ด ซ้ำและ สูตรที่หกค่ะสิบล่างหน่วยที่สี่ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่ดับสี่ค่ะ สูตรที่เจ็ดนะคะร้อยหน่วยที่สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้าดับเก้าชน อีกแล้วครับท่าน ชนสองสูตรเก้ากับเจ็ด ส่วนตัวที่ ตัวนี้นะหน่วยบนบวกร้อยสิบที่สามบวกเจ็ดนะคะ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้าบวกเจ็ด เป็นสิบสอง สองบวกเจ็ด เป็นเก้าไว้ ดับเก้า ดับแล้วไม่ได้อะไรเลย อ่ะเรามาดูกันนะคะเจ็ดสองหก เก้า สี่ เจ็ดสองหกเก้าเจ็ดสามสี่แล้วก็เก้าเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าตัว ทีนี้เรามาดูที่เหลือจากห้าตัวดับนี้ก็คือห้าตัวเหลือก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า แปดนี่ไงเลขห้าเรามาแล้วเนี่ย เลขห้ามีสิทธิ์เดินหลักสิบแล้วนะคะตอนนี้ทีนี้ อ่ะเรามาดูกันนะคะรอบนี้เรามาดู อันนี้คือดับหลักสิบบนนะคะ ดับ สิบบน เจ็ดสูตรนะคะ เจ็ดสูตรแถมหนึ่ง แถมหนึ่งนะ เจ็ดสองหกเก้าสี่ เจ็ด สองหก เก้าสี่นี่คือหน้าตาเลขดับหลักสิบบนนะ เจ็ดสองหกเก้าสี่ ถ้าไปตรงเลขเด่นท่านใดก็สามารถเอาไปพิจารณาได้นะคะทุกท่านนะ แต่ก็ให้ซื้อน้อยลงนะคะให้ซื้อน้อยลงเอานะคะ ทีนี้เรามาดูนะหลักสิบก็จะมีประมาณว่า x ศูนย์ x x หนึ่ง x x สาม x x ห้า x x แปด x นะคะ นี่คือหน้าตาหลักสิบ ทีนี้เราเอาตรงเนี้ย อันนี้คือที่เหลือจากดับนะ ทุกท่านนะ ที่เหลือจากดับ ขอขีดกั้นไว้หน่อย จะได้เป็นสัดเป็นส่วน นี่คือ สิบบนเหลือจากดับนะคะ อ่ะ จะประมาณนี้นะคะทุกท่านนะ เราไปตัดเลขดับทุกหลักดู ดับทุกหลักแสดงตัวได้แล้วจ้า มีสองชุดด้วยกันนะคะทุกท่านนะ มีสองชุดด้วยกันดับทุกหลัก ของเรานะคะ อันนี้คืออ่ะเอาชุดที่หนึ่งก่อนนะคะ ชุดหนึ่งก่อนนะ ชุดรวมมิตรก่อน อ่ะ ชุดรวมมิตร มีตัวไหนที่ชนมั้งคะ ศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดไอ้ยะ ชนห้า ชนศูนย์ ชนหนึ่ง ชนแปด ศูนย์หนึ่งสามห้าแปด ฉันขอเน้นไปที่ หนึ่งกับห้านะคะ หลักสิบเน้นที่หนึ่งกับห้าแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้ดิฉันขอเน้นให้สองตัวนี้นะคะ ทุกท่านนะ เน้นให้สองตัวนี้ บังเอิญหกก็น่าสนใจนะ รอบนี้นะ หกก็น่าสนใจนะคะ รอบนี้ แต่สูตรนี้หลักสิบหกดับไปแล้วนะคะ หกดับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลย ไม่ได้เน้น ตอนนี้คือถ้ามาตัดกับชุดนี้ก็จะเป็นที่ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามห้า แปด นี่คือชนชนชุดนี้นะ ดิฉันจะขีดแบบนี้นะ แต่หลักสิบ ในสูตรนี้เขาจะเน้นอยู่ประมาณนี้ คือศูนย์มีหนึ่งมีห้ามีแปด แต่ดิฉันให้เน้นหนึ่งกับห้า เรามาดูกันไปเรื่อยๆนะทุกท่านนะ ดูกันไปเรื่อยๆนะ อ่า หลักสิบก็จะเป็น ศูนย์ ห้า ห้านี่ชนสองสูตร ศูนย์สองสูตร สองคะแนนสองขีด แปด แปดก็สองขีด สี่ไม่มีนะคะ หลักสิบ มีศูนย์มีห้ามีแปดค่ะ หลักสิบ ประมาณนี้นะคะ ณ ตอนนี้เราได้เลข ตัวเน้นไปแล้วนะคะสำหรับหลักสิบ อ่า ท่านใดชอบก็ไปพิจารณากันได้ แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบตัวเลขที่ดิฉันเน้นให้ ก็เอาตัวที่ท่านชอบที่เหลือไปใช้ได้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องส่วนบุคคลเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ไม่ต้องไปว่าใครนะคะ ไม่มีใครชอบเหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ทุกท่านนะ ขอให้โชคดีนะคะ อ่าสำหรับดับหลักสิบบนเจ็ดสูตรก็ได้อยู่ตัวเลขประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดี มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกท่านนะ สุขภาพแข็งแรงสำคัญที่สุดนะทุกท่านนะ ไม่ต้องไปซีเรียส อย่างอื่น ถ้าเราแข็งแรงทำมาหารับประทานได้อยู่แล้ว โชคดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับรอบนี้ สวัสดีค่ะ